เนื่องในกิจกรรมครบรอบ 100 ปีของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ มีกิจกรรมหนึ่งที่ผมอยากจะเชิญชวนเยาวชน เด็กไทยทั้งประเทศได้เข้ามาร่วมกันประกวดแข่งขัน ในโครงการหรือกิจกรรมเยาวชนดนตรีแห่งประเทศไทย ครั้งที่ 1 หรือที่เรียกว่า NAKHONSAWAN MUSIC AWARD ซึ่งมหาวิทยาลัยร่วมกับสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ จัดงานขึ้นมีการประกวดดนตรีของเด็กและเยาวชน ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์
ในนามสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์มีความยินดีที่ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ในการจัดการประกวดเยาวชนดนตรีแห่งประเทศไทยในครั้งนี้
เราเปิดโอกาสให้เยาวชนนั้นได้เข้ามาสร้างพื้นที่ใหม่ทางดนตรี เน้นการสร้างสรรค์ในผลงานต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของเยาวชน ถือว่าเวทีนี้เป็นเวทีที่จะสร้างเยาวชนดนตรีที่จะก้าวไปสู่ความเป็นศิลปินระดับชาติระดับนานาชาติในอนาคต
การประกวดเยาวชนดนตรีแห่งประเทศไทยในครั้งนี้ จะเป็นเวทีที่สร้างสรรค์ความคิด สำหรับเยาวชนดนตรีทางศิลปะการดนตรี
ครับ บ้านเรานะครับตอนนี้เนี่ยผมก็ต้องเชื่อเลยว่า นักดนตรี รุ่นน้องๆหรือรุ่นเด็กๆปัจจุบันเนี่ย มีความสนใจมากอยู่แล้ว แล้วก็มีฝีไม้ลายมือเนี่ย เทียบชั้นเลยนะครับ
ทำนองก็ต้องระวังนะคะ เสียงที่เป็น minor หรือเป็นอะไรหนูก็ต้องระมัดระวังกันนะคะด้วยความ ตั้งใจจริงจากสมาคมดนตรีที่เราอยากจะได้นักร้องและนักดนตรีที่ เมื่อคุณเป็นผู้ชนะนั่นคือคุณถูกต้องทุกอย่างขอให้ทุกคนโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ
หลักการเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเลยและก็ความยุติธรรมเนี่ยขอให้คุณมีความสามารถจริงๆตรงนี้ไม่มีเส้นสายมีแต่ความสามารถล้วนๆ
เราสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ร่วมกิจกรรมนี้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ค่ะก็ขอให้ น้องๆทุกท่านเตรียมตัวกันให้ดีทีเดียวนะคะค่ะแล้วพบกันค่ะ
สวัสดีครับ พวกเรามาแข่งในงานดนตรีนครสวรรค์ Music Award ครั้งที่ 1 กันนะครับผมเพื่อที่จะมาโชว์ความสามารถของพวกเรานะครับ แล้วก็อยากจะได้รับคำติชมจากท่านกรรมการ แล้วก็คนที่รับชมรับฟังจากทางบ้านกันด้วยนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม แล้วมาเจอกันที่นครสวรรค์นะครับ